แม่อยากพูดอะไรก็พูด
โอ้ย
นางอ้อนมากเลย
เป็นเป็นอาการของแพะเด็กที่หลังจากรู้ว่าแม่จ่ายตังค์แล้วนะจะได้ไปอยู่กกอกๆนะคะ
เอาเอาเอา
เนาะมานอนตักเลยไหมค่ะโอ้ย
ไปเลยอันนี้
ผู้ผู้นี่เด้อผู้ใดมาขอซื้อต่อตอนนี้หนูก็บ่ขายค่ะขายบ่ได้แล้วแม่ ให้ราคาเลื่อนก็ขายบ่ได้แล้วแม่
เอามาอยู่เฮือนน้อยนะ
คือหูว่าสิไปอยู่น้ำเฮานี่แม่โอ้ย
ทางพีกา
อันนี้บ่ต้องอ้อนเด้อบ่มีเงินซื้อ
อืม
บ่ต้องอ้อนตัวนี้บ่ต้องนอนตักเลยนี่เออ เอาเบิ่งแม่แม่
ค่ะ แม่นี่แหละ ตัวนี้สิเป็นแบบนี้ แม่อยู่นี่นะคะ
อืม ขั้นบ่
มันสิบ่เข้าไปกินผักหวาน
ขั้น
แม่เก่าอยู่ไหนอะลูกแม่เก่า
เฮาหมดบ่
กินก็ย่า
แชมพูก็
นั่น
มันแล้ว
อ่ะก็อภัยให้
คือแชมพูอาบน้ำหมาอย่างนี้แหละครับเราก็อาบให้มันก็ได้
เนาะ
ครับอ๋อขั้นบ่
ธรรมดา
มันขันหุ่นมันหล่นเลยสะ
ขั้นเหรอ
หมดแล้วยาในเปียกับยาหวานเฮา
จักเดือนนี่ตัวนี้
เอ้ยเอ้ย
สามเดือน
มกรากุมภา
เออ
ตีห่างเสื้อ
มี
ยิ้มหา
เปิด
มีแต่ผู้มักสัตว์ทั้งหมด
อืมห่างครับ
ดีแหละครับคันเราหักเนี่ยมันเลี้ยงมันก็สุขภาพดีเราก็ไปดีๆ
หูมัน
ชื่ออะไรคะ ตั้งชื่อใหม่เลย
สัตว์มันก็คือสัตว์ล่ะทั้งเทื่อมันก็ดื้อมันมึนแน่ธรรมดา
ซื้อเก้านี่ล่ะ ซื้อว่าโคโล
งวดดีเนาะ
อืม
ไปแก้เสื้อเกิบด้วยไปแล้วเอ้า
ออกมามันก็ขอหลอลงอยู่เด้
ค่ะ
อย่าไปดึงเสื้อเกิบ
ง่ายย้อนซื้อโคโลนี่ล่ะ
แอน
เนาะ
อันนี้เอาเขามากินของน้องเอ้าไป
ไม่แดงเกิบมันเหรอ
น้ำไป
เอากินกินกิน เอาเอากินเสื้อได้
แต่ว่าเวลาขึ้นก็แพ้นะครับว่าเสื้อผ้าที่ดีอย่าไปใส่นะครับเพราะแท้มันแท้เลี่ยมเฮามันกัดเลยขาดเบิดเสียผม
โอ้ย
หลังตักแล้ว
นิ่งเบิ่ง ก็มีมานำกันหลายคนเลยนี่แต่ว่ามันคือมาอ่อนแต่ฉันแหม่
ยังสั่นล่ะค่ะ แสดงว่าอั่นจิตใจโตกับเอื้อยมันคล้ายๆกัน
ขั้น
เนาะ
มันก็เลยแต่เก่ามันก็สิอันนี้หนูจั่งซี้
ก็มานำกันหลายคนมันคือมาอ่อนแต่เฮาแหม่
เห็นแต่เขาเจ้าเลี้ยงนะคือว่าเอางานกันกินเอางาไผ่งาหยังให้กิน
ก็ดีคือกันครับคันเราบ่มีเวลาเอ่อคันเรามีเวลา แต่ว่าผมเลี้ยงอยู่นี่ผมว่าเขาใส่หัวอาหารนะครับเด้อหัวอาหารแพะ
โอ้ตัวนี้แหม่
หัวอาหารงัวนม
อืม
แล้วก็คันมีหญ้าก็ใส่หญ้าแหละครับ แต่ว่าอยู่นี่ผมใส่ข้าวโพดสับ
ครับ อันนี้กฐินก็ให้กินได้อยู่ครับ
ผมซื้อเขา กินได้ครับ
อ๋ออ่ะ
เดี๋ยวก็เมื่อ
ให้ของเลย
จะสนแล้ว
เมื่อมาเอาครับเขาจังคุยกันเรื่องอาหารเนาะครับว่าให้กินแนวใดก่อน
ครับ
แล้วบัดนี้หนูสิเอาเมื่อจังใดคะอ้าย
จังไปปรับเปลี่ยนเอา ฮะ
มีกรงให้ใส่บ่มีกรงคือกรงหมูให้ใส่
บ่ได้ใส่กรงหญ้าหรอกครับผูกข้อไว้ธรรมดานะครับ
หรือจังใดล่ะ อุ้ย
เอารถเก๋งมาก็ใส่ได้เอื้อก็ใส่รถเก๋งเด้บรรทุกแพะ
อุ้ย
อืม
บ่แม่นสิให้เขาไปอยู่ข้างในบ่
ถ้ามีกรงหมาก็ได้
เอ๊ะ
จังเย็น
ครับ มีกรงหมาใหญ่กว่านี้ก็ใส่ได้
แต่ว่าเอ็ดก็ได้ เอาซื้อรถ
พากันเตรียมกงมาเลย
แต่ว่าแต่อีกเป็นเดือนนางก็สิตัวใหญ่กว่านี้อยู่เด้
เชื่อมกรุง
แต่ว่าว่าวันนี้กู
หูมันถูกกง
แต่ว่าก็เอาน้ำกันนี่ละตัวผู้เอาน้ำกัน
มีงบก่อน
เออไปหา
ก้อน
แต่ตัวแม่ไปหาตัวแม่
ตัวแม่เอา
ค่ะ
ค่ะ
แต่การหาแพะเด้อครับก็ถามเขาเนี่ยเด้อ
ครับ
เอ่อเขาตรวจเลือดแพะบ่
อืม
เนาะครับ
กับโบกล้าไปเอาฟาร์มที่มันมันบ่อนมั่นใจเนาะ
นั่นแหละครับเบิ่งเบิ่งแนะแนะนำไปเบิ่งตัวโครงสร้างที่ใหญ่แน่
ค่ะ
นะครับ อันขาลีบๆหน้าเอิกแคบๆบ่บ่แนะนำนะครับ
แบบมี
เด้ออย่าไปเอาสูงบ่สูงก็สร้างอย่าไปสนเรื่องสูง
อืม เอิกแคบแม่นบ่ค่ะ
ครับเอิกแคบๆนั่นหมายความว่าเลือดมันต่ำแห้ง
ขาลีบเอิกแคบพอละน้อย
ทายมาให้อ้ายเจ้าเบิ่ง
เนาะครับ
พอแล้ว
รูปน่ะ
อ่ ความสูง
สิเลือกซอย
ของแพะนี่ยังสูงเท่าใดยังอยากเป็นลูกผสมหลาย
อืม
เนาะครับ
อืม
ให้เขาสังเกต
เอาให้มันไก่เคียง
เอาเอาเอาเช็ดยังบาดนี่โอ้ย
แพะเลือดร้อยที่
นอน
โอ้ย
อย่านอน
โอ
ที่บ่สูง
เออ
้ยเอาบ่แปลกตีนี่แม่
จากเมื่อน้ำนั่นนี่นิ่ง
เหมือน ตาย
ก็แน่สิแหละก็เอื่อยก็ยุ่งสิแหละขั้นขึ้นไปนอนปั๊บโหลด
โอ้ย พี่ออนบ่ คุณเจ้าของเก่านั่นน่ะ
ก็
โอ
ป้าด
ตาดีตนเนาะ
สิเมื่อกินหญ้า
เอ่อคนติดเสียผานะครับ อยากลดละ
สิเมื่อกินหญ้าเนี่ย
เอ้ ย
หลับตาใส่
มาเฮ็ดเฮือนไว้ก่อน
อยากนอน
รับ
โอ้ย
เออ
โอ้
ว้าย
เขาได้ระวังเขา
แต่ว่าเวลาเวลาเขาเรียนเขากันระวังเอา
ระวังเขา
บางทีมันบ่ได้เฮ็ดเขาอิหยังเขาดอก
ตกใจไว้
เขา
มันตกใจทางอื่น
มาทางนี้
บ่จักหยังเนาะ
ครับ
อ่า
เล็กน้อยแหม
คือสัตว์นั่นแหละครับธรรมดา
เฮาไทยหูจักเฮาก็ระวังเอา
เออ คนผู้หัวจักความไปละ
อืมก็มากันหลายคนเนาะเจ้าของเก่าก็อยู่หันแหมก็มันนอนแต่น้ำเฮาแหม
เออ
โอโซะเป็นแท้อ้อ
แนวโรคแนวหยังมันเลยครับ มันมีบ่
อ่าสำหรับแพะเนี่ยครับให้ระวังแต่โรคพยาธิเพราะว่าพยาธินี่จะพาเป็นทุกโรค
อืม
เนาะครับแบบที่ผมเคยเว้าล่ะแต่ไทยพยาธิก็คือมีสองอย่างนะครับ
น้อง
เอ่อแบบกรอกกับแบบฉีดนะครับ ทุกสองเดือนก็ได้หรือคิดว่ามันเสี่ยงขนมันฟูขนมันหยังแล้วมันบ่ใหญ่จังซี่เราก็ฉีดก็ได้ครับ
อืม
แล้วก็มือหลังมาก็ตามด้วยยาบำรุงเดี๋ยวจังคุยกันครับตัวนั้นบ่ยากครับ
อันนี้เขากรอกละกรอกบางอาทิตย์หนึ่งกรอกยาทายพยาธิมาแม่มาดูมา
มีหยังก็ทัก คุยกันได้ตลอดครับเวลาเรียก
เอ้ยขี้อ่อนคักแม่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แม่ครับ แม่ลาบ่ลูกโอ้ยแพงว่าสั่นแม่ลาบ่ลูกคุณแม่เจ้าอยู่พุ่นไป
ไปนั่ง
ไปหาแม่นุชพุ่นไปวันแม่มวยเด้อหวานแม่มุแม่นุชไป
มันกลิ่นเครือแห้ง เออโอ้ยมันเราขี้อ่อนปานนี้เนาะ
พี่อ่อนค่ะ ตัวนี้อ่อนหาพ่อบ่บ่าทางง่วงมาลูกไผเนาะ
เอ้า
ขึ้นแล้ว
คืนแล้ววันลูกอายเด้อนี่อาย
แล้วก็ น้อยๆอยู่แม่
อ่าสามเดือน
ป้าสนาเฮา
อายไว้แล้วเนาะลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก่อนอ่อนนี่
ได้แล้วขอรอกกอก
เอามารอบหน้ามันก็สิซอกคือเก่า
นั่นแหละครับ ตัวแม่คันไปหาเบิ่งกะแบบ
ค่ะ
มันติดกีตาร์
ที่ผมว่านะครับเด้อไอ้ยาวตัวเออแคบหลาย
ค่ะ
แคบๆสูงๆอย่าไปเอา
เน้นเออกวงขาใหญ่เนาะค่ะ
เออ ครับแมน
อืมเอาออกมาจักหน่อย บางคนก็บางตัวยุงสิสูงสูงๆอย่าไปเอา
อืมขาจอมอะค่ะ
ครับ
แคบนะ
มันบ่มีกล้ามเนื้อเลยครับ
อืม
นั่นล่ะลูกผสมแบบ
แบบแบบต่ำๆเลยนะ
ตาโลโลนะแห้งคักบัดนี้เขาสั้นๆตัวไล่ๆ
รายการนั้น
คืออยู่ในอัน
ห่วยถ้าขาดถ้าคันให้มัก มันมักเถได้ตัวกันการน่ะแม่
เออ
ว่าครับตัวการก็มีอยู่แต่ว่ามันต้องเบิ่งตัวนี้ที่ผมบอกนี่เป็นส่วนประกอบ
ค่ะ
อย่าไปเอาความน่ารัก
การก็บ่เป็นหยัง
แนมป๊บไปนี่ตัวใดคือการ์ตูนน่ะตัวนั้นละ
อ่า ครับเบิ่งอกเบิ่งขา
ไปลูกไป
อื้อหือ
ถ้าต้องขึ้นไปถึงขอแขะอีกได้นี่
มันก็มันก็ฮู้ได้ล่ะว่าผู้ใดสิเป็นเจ้าของมันแหม่
ไปลูกมา
แมนสมอยแท้.